สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกครั้งกับลูกเอลและโอ Game memories นะครับผม แล้ววันนี้ฮะกลับมาที่ Another Eden กันอีกครั้งหนึ่งเนาะเออ ก็มารับของขวัญประจำวันกันก่อนนะ เออ แล้วก็มากดกระจะปองอันนี้อันนึงนะ เออ โอ้โห ไม่เป็นไร ไม่ได้คาดหวังอะไรอยู่แล้วนะ เออ มา มาครับผม มา นี่ครับผม เราก็จะมาคุยกันเกี่ยวกับการ เอ่อ ถล่มตึกสร้างใหม่ครับ อืม อ่าฮะ ขอบใจที่ยอมร่วม เอ่อ งานกับเรานะ อืมอ่า after seeing ครับผมก็พอเห็นน้องเต้นปุ๊บก็แบบว่า เออ สวยมากครับผมประทับใจมาก ยอมยอม อืม ยอมร่วมงานด้วยเลยนะฮะ I usually stream games อ่าฮะครับผมน้องเป็นเกมเมอร์เนาะเออ and recently I have been doing a lot of multi อ่าฮะอ่าฮะ You interested in playing something together อ่าฮะชวนเล่นเกมครับชวนเล่นเกมเอองั้น say I really know much ครับผมเอลโดแบบว่าเออเออไม่รู้วิธีเล่นเกมเลยครับอืม Don't worry ฮะ we'll keep เอ่อ it noob โอ้โห <laughs> noob friendly <laughs> ก็คือเป็นเป็นการเล่นแบบว่าเหมาะกับทุกเพศทุกวัยครับอ่าฮะ but first we are going to need a few more people อ่าฮะก็คือการเล่นเกมนี้แค่สี่คนไม่พอเหรอเนี่ย จริงอ่ะไอ้ยะนิโคลาขอร่วมด้วยคนสิครับได้หรอไม่ใช่นิโคลาเฉยๆ I need to I need to break from scouting and anywhere anyhow เอออือฮึอือฮึอ่า account for now ฮะเอาเหรอ Victim เหรอเออ perfect timing I'm trying to convince those guys to join us so we ครับผม Victim เหรอ ก็คือได้ทีมครบแล้วนะอ่าฮะก็คือต้องหา more อะไรเนี่ย เกมอะไรวะเนี่ย ก็คือไอ้สามน้องก็จะไปชวนไอ้สามคนนั้นมาเล่นด้วยกันเนาะเออ แล้วค่อยไปเจอกันนะครับ เออ ได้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 อืมอือฮึครับ เอลโดก็สงสัยนะว่าไปชวนคนแปลกหน้ามันจะได้เหรอ น้องบอกไม่มีปัญหา โอเค มาอ่าฮะ Good morning for those mark มา paddle paddle mud paddle ฮะ everyone our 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 here uh, sleeping from สสลครับผมครับผมนั่นแหละก็คือสรุปคือ Lady and Gentlemen ครับ ถึงเวลาเล่นเกมแล้วฮะแปลกันง่ายๆอย่างนี้เลย <laughs> เออก็ some new friend อ่าฮะก็คือมีแขกรับเชิญใหม่นะครับอ่าฮะ so I get really a special edition อ่ะครับผม Madness ล่ะ go on and introduce yourself อืม ก็ครับ เอมี่ อืม น่ารักจุดๆ โอ้ เออ <laughs> เออ คือไอ้พวกนี้นี่เป็นเป็นท่าโพสของตัวเองเนาะเออเออผมลืม ผมลืมท่านี้ เอ้ยผมลืม <laughs> โคตรห่าเออ ซูเซตแบบว่า เออ เทสุด เออ น้องน้องผมทองนี่ชื่ออะไรนะลืมไปแล้ว น่ารักสุด เออ ก็นั่นนะอ๋อ demolition เดี๋ยวก่อนนะ เมื่อกี้ผมอ่านผิดเหรอ ผมอ่านผิดตั้งแต่ต้นเหรอเนี่ย ผมอ่านเป็นโดม แต่นี่มันเขียนว่าโดรนนะ คือผมแปลผิดตั้งแต่ต้นเหรอ แปลผิดแต่ต้นเลยใช่ไหม <laughs> สรุปก็คือให้เราตบไอ้พวกนี้นี่เองครับ อืม ใครเร็วสุดก็ชนะไปครับ อะไรวะเนี่ยอือฮะเอออือฮึอือฮึอือฮึเกม is big อ๋อครับ ประมาณว่าเล่นเตะเล่นเกมตามกระแสนี่เอง โอเค อืมก็ก็คือไม่แปลกเนาะการที่เล่นเราเล่นเกมตามกระแสก็จะเป็นการเชิญชวนให้คนมาดูเรามากขึ้นเนาะเออ ผมเองก็ทำเออ อือฮึไม่ใช่ไม่ใช่ทำแบบว่าไปไปเล่นเกม ตามตาม ตามกระแสนะ ผมเล่นไม่ไม่เยอะ มันแล้วแต่ มันแล้วแต่นี่เอ่ออารมณ์ผมด้วยแต่ว่าผมหมายถึงผมไปกดดูเขาอะ <laughs> เออ เออ ก็ไออันที่กำลังจะมาก็คือโยกังใช่ไหมเออโยกังผมแบบ อุ้ยอยากเล่นอ่ะเออแต่ดูไปดูมาคงไม่ได้เล่นครับโอ้โหต้องเติมเงิน ต้องเติมเงินเท่านั้นถึงจะเล่นสบายทุเรศมาก แล้วผมก็ออกนอกเรื่องเยี่ยมมาก ตามสโลแกนช่องเรา <laughs> กลับมานี่ but trust me this is ครับผมเออนั่นแหละ อือหือ your time will uh, in upload to the เลยโอเค ประมาณว่า live stream ประมาณนั้นใช่ไหมอืม ก็คือทุกคนก็จะเห็นนะครับ โอเค อือฮึ anyhow you gonna get เอออ่าฮะอ่าอ่าฮะโอเค สรุปก็สู้ครับ อืม ไม่มีอะไร ทำไมมันโหลด ทำไมมันกระตุก มันโหลดอะไรวะเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้น ซิงเกิลอืม ซิงเกิลอืม อืม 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 โอ้ย อือหือ เออ เยี่ยมมากครับ ไปเถอะ อ่าฮะ เยี่ยมมากครับ อืม ยังไง ยังไง อ่า ถึงตาพวกนี้ คือขี้โกงอ่ะ เรามีสี่คนอ่ะ ไม่สามเองนะ ไม่ใช่สิ เราควรที่จะมีห้าคนปะ ก็คือสี่คน เออเออน้องอยู่แล้ว เออเออเอออ๋อ โอเคครับ ทีมน้อง คือน้องไปเข้าร่วมไปอีกสามคน เอาแล้วผมก็ไม่ได้อ่านเมื่อกี้ โอ้โห นิว เออ โชคดีนะมีล็อกล็อกอยู่อย่างนี้ I play this game before so uh so to make it uh, fair I will provide live commentary as I play อ่าครับผมก็คือน้องที่มา live stream กับเราคือน้องบอกว่าเคยเล่นเกมนี้แล้วอะเนาะเพราะฉะนั้นน้องก็จะเล่นไปด้วยแล้วก็อธิบายไปด้วยสุดยอดโคตรยาก อือหือ อือหือ I would say much to be able to take down a drone ครับผมก็คือน้องเขาดู เอ่อ เอวบาง คือคือดูดูเหมือนไม่มีกำลังอะนะ เออ ก็ไม่อยากเชื่อว่าจะสู้กับโดรนได้นะอ่า that's actually what make it interesting. This adorable how like watching a puppy try to ครับผม <laughs> นั่นแหละครับผม อืม นี่คือ entertainment อันนึงอะเนาะ ก็คือโลกจริงสู้ได้สู้ไม่ได้ไม่รู้แหละ แต่ในใน entertainment นี่คือ ขอให้ขอให้คนคนคนเล่น พูดยังไงดี คนแสดงน่ารักแล้วก็นั่นแหละ คือน้องนินิโคล่าอธิบายตรงนี้ว่า เออเหมือนเหมือนน้อง เหมือนเหมือนกับว่า โห ใช้คำว่า เอ่อ ลูกหมานะพยายามปีนขึ้นบันไดอ่ะ เออ ก็คือก็ ถ้าเกิดใครเคยดูวิวิดีโอลูกหมาพยายามขึ้นบันไดแล้วทุลักทุเลอะไรทำนองเนี้ย เออ ก็ก็น่ารักก็ฮาก็ขำใช่ไหมเออ ก็ทำนองเดียวกันกับน้องคนเมื่อกี้ตรงเนี้ย เอออ่าฮะ Yeah, I'm, I'm starting to see uh, she is popular. Her community must be a cute to listen to. อ่าฮะ ก็คืออ๋อเป็นเสียงที่เป็นเสียงที่น่ารักด้วย อ๋อ โอเค อืม ก็สรุปคือขายขายความสวยงามเลยนะ เออ ทั้งเสียงทั้งหน้าตาอะไรอย่างเงี้ยนะ เออ อ่า take some note ละ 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 ละไดยูโรบอริงว้าวโอ้โห ครับ ตอนแรกนึกว่าจะพูดเลยน่ารักน่ารักเสียงงดงามเสียงอะไร แต่นี่มันหามสุดๆเลย คำหยาบมาเต็มเต็มโอ้โห ดูถูกกัน โอ้โหสเกรชโอ้โหครับ ครับ โอ้โหคำทมถุยมาเต็มที่เลย อือหือเออโอ้โห แบบ ครับถมถุยถมถุยกันแหลกลานเลย โอ้โอ้โอ้ถมถุยด้วยคำหยาบคำหยาบคายแบบมาทุกประโยค โอ้โหก็นี่ก็เป็นอีกอันหนึ่งเนาะเออ ถ้าเกิดแบบว่า นะ บางช่องก็แบบว่าใช้คำหยาบแล้วคนฟังก็ขำใช่ไหมเออก็เออแต่ผมฟังแล้วมันหามไปนิดนึงนิดนิดหน่อยหน่อยๆเข้าเข้าใจได้แต่ถ้าเกิดตลอดเลยนี่แบบไม่ไหวว่ะบอกเลยอืมครับอ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะครับผมครับน้องก็คือเราแต่ละคนอึ้งกันมาหมดเลยครับน้องก็แบบเออแบบนั้นหนักหน่วงไปนิดนึงขอโทษด้วยนะอะไรประมาณนี้เออรุนแรงไปนิดนึงอ่าฮะอือฮะอือฮึอือฮึ But instead it just keep rising and rising and do you act like that on purpose? Mm, sometimes, honestly, I just kinda want to throw a controller, uh-huh. But I guess, uh-huh, people prefer watching that over to um อ่าฮะก็ก็เข้าใจอะเนาะถ้าเกิดถ้าเกิดคนเล่นเกมอ่ะเล่นเก่งอ่ะต่อให้ไอคนคนนั้นมันบ่นพล่ามอะไรออกมาก็มียังมีคนดูใช่ไหมล่ะเอออืมก็เข้าใจได้อยู่อะนะอืมอ่าฮะ I seem to actually like it when I trash talk นี่ไงครับคนบางพวกก็แบบว่ายิ่งสตรีมเมอร์พ่นความหยาบมากเท่าไหร่ก็ยิ่งมีคนดูมากขึ้นเท่านั้นยิ่งแบบว่าทำให้คนดูแบบว่าฮึกเหิมฮึกเหิมอ่ามีนะมีมีเข้าใจได้อยู่แต่ว่าผมเป็นอีกประเภทหนึ่งที่ถ้าเกิดโดนคำหยาบมารัวๆแล้วผมจะปิด เออปิดแล้วเปลี่ยนช่องเลยเออก็คือเข้าใจได้อยู่ถ้าเกิดแบบว่ามันบางจุดบางประโยคมันมันมันสมควรแก่คำหยาบจริงๆอ่ะแต่ตลอดเลยมันไม่ไหวอ่ะจริงๆนะอืมสำหรับผมอะนะเอออ่าฮะ It's probably easier for people to relate to the someone who down อ่านี่ไงก็คือแบบว่าเหมือนกับว่า อืมอืมอารมณ์ร่วมอารมณ์ร่วมเออนั่นแหละอืม อืม Speaking of, I think you guys need to relax a little more on stream. อ๋อ ครับผม นี่ด้วยนะ นี่ด้วย ประมาณว่าเวลา เอ่อทำอะไรโดยเฉพาะการ stream เนี่ย เป็นตัวของตัวเองเข้าไว้ครับ อย่าเครียดมากเกินไป If people feel like you are putting up a, a wall อ่ะฮะก็คือถ้า ถ้าเกิดไอเนี้ย เราแบบเครียดมาก เรา ตึงเกินไป คนดูก็จะเห็นด้วยนะ คนดูก็จะรู้สึกได้ แล้วคนดูก็จะน้อยลง อ่า อือฮึ อืมอือฮะ I guess I must want to try and make more reliable อ่าฮะ And always remember that นะฮะ connecting with your audience อ่าครับผม นี่คือก็คือประมาณว่า ถึง พูดยังไงดีอ่ะ คือ พูดพูดยังไงเดีย connecting with your audience นี่คือพูดยังไงดีเนี่ย คือก็เหมือนกับบางคนบางคนอ่านอ่านคอมเมนต์ใช่ไหม เวลา เราเล่นเกมแล้วเออมีคนมาคอมเมนต์แล้วเราอ่านคอมเมนต์ เออแล้วก็ตอบคำถามอะไรเงี้ยก็คือเหมือนกับว่า เหมือนเราคุยกันอะเหมือนเราเหมือนเราเล่นเกมกับเพื่อนอะเออแล้วเพื่อนเพื่อนมานั่งดูเราเล่นเกมแล้วเราก็แบบว่าเออคุยกับเพื่อนอะไรประมาณเนี้ยเออเออทำนองนั้นแหละอืม อืมแต่ผมดันเป็นพวกอ่านภาษาไทยไม่เก่งนี่ดิโอ้ อืมหืม แล้วแบบพอผมสำหรับผมนี่คือถ้าเกิดผมแบ่งแยกสมาธิปุ๊บผมจะหลุดเลย <laughs> เออ อืม ครับ เออ แต่ก็นั่นแหละ ช่างมาจะอืม กลับมานี่ดีกว่า interest เนี่ยฮะ โอ้ย something as simple as อ่าครับผม อ่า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  ก็ประมาณนั้นครับเออนะ steam finish อ่าฮะอ่า quick dance อ่าปิดปิดฉากด้วยการเต้นของน้องครับ อืม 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 อืมหรือผมแปลผิด อืม แต่ก็นั่นแหละทำนองนั้นครับ อืม อ่าฮะ I think we have got a handle on this whole video อ่าครับผม ได้เวลากลับแล้วครับ อืม โอเค โอเค ก็ทำนองนี้ฮะ ก็ไว้ค่อยเจอกันอีกทีในคลิปคลิปหน้าก็แล้วกันนะครับผม ก็นั่นแหละนะ เราค่อยออก เราค่อยกลับมาออกนอกเรื่องกันใหม่ครับสำหรับวันนี้ก็ไว้แค่นี้แล้ว สวัสดีครับ หนึ่งศูนย์หนึ่งนะ